ค่ะก็สวัสดีนะคะ ชื่ออัญพรนันทพัฒน์นะคะ ชื่อเล่นชื่อมิวนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่จากสำนักงาน NCCU ประจำประเทศไทยค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะคะ ให้ทุกคนรู้จักกับ NCCU นะคะ คณะหลักสูตรทุนการศึกษาแล้วก็การสมัครเรียนนะคะ ค่ะ NCCU นะคะ เป็นมหาวิทยาลัยรัฐบาลของไต้หวัน ซึ่งตั้งอยู่ที่เมืองไทเปนะคะ โดยมีความโดดเด่นในด้านมนุษยศาสตร์ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะ กฎหมายนิเทศศาสตร์ สาขาธุรกิจนะคะ ภาษาต่างประเทศ โดยคณะพาณิชยศาสตร์นะคะ ก็ได้รับรองมาตรฐานหลักสูตรด้านบริหารธุรกิจจากสถาบัน AACSB EQUIS แล้วก็เป็นสมาชิกของ PIM ด้วยค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ NCCU ก็ได้ลงนามความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยต่างประเทศทั่วโลกกว่า 545 โครงการนะคะ โดยปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนต่างชาตินะคะกว่า 3,000 คนนะคะ ทั้งในรูปแบบแลกเปลี่ยน แล้วก็ในรูปแบบมาเรียนระดับปริญญานะคะ ซึ่งมีวิชาที่เปิดสอนภาษาอังกฤษกว่า 600 วิชาด้วยกันนะคะ และ NCCU นะคะ ตอนนี้ก็มีเปิดChinese Language Center นะคะ ที่ตั้งอยู่ในบริเวณมหาวิทยาลัยเลยนะคะ แล้วก็มีเปิดหลักสูตรระยะสั้นภาคฤดูร้อนหรือ International Summer School นะคะ เราจะเรียกว่า ISS ค่ะ นอกจากนี้เนี่ย NCCU ก็ได้จัดเตรียมทุนการศึกษาที่หลากหลายนะคะ แล้วก็มีกลุ่มสนับสนุนนักศึกษาด้วยนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ NCCU ก็ได้มีการลงนามความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยในประเทศไทยนะคะ ทั้งหมด 8 แห่งด้วยกันนะคะ ก็คือจะมีมหาวิทยาลัยมหิดล จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ มหาวิทยาลัยขอนแก่น แล้วก็นิด้าค่ะค่ะสำหรับ International Summer School นะคะ ก็คือจะเป็นหลักสูตรระดับ4 สัปดาห์ค่ะ แล้วก็จะเปิดรับสมัครช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมีนาคมนะคะ แล้วก็จะเปิดเทอมช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ โดยจะมีหลักสูตรที่หลากหลายค่ะ อย่างเช่นหลักสูตรด้านการเรียนภาษาจีน หลักสูตรภาคภาษาอังกฤษด้านการจัดการนะคะ สังคมศาสตร์ แล้วก็ด้านอื่นๆนะคะ ซึ่งนักเรียนเนี่ยก็จะได้ทำกิจกรรมเรียนรู้วัฒนธรรม แล้วก็ได้มีโอกาสทัศนศึกษาไปยังสถานที่ต่างๆ ที่สำคัญสำคัญของไต้หวันด้วยค่ะสำหรับ Chinese Language Center นะคะ ก็จะมีเปิดทั้งหมด 4 เทอมด้วยกันนะคะ ก็จะมีเทอม Spring Summer Fall แล้วก็ Winter นะคะ โดยจะเปิดตั้งแต่ระดับ Beginner นะคะ จนถึงระดับ Advanced เลยนะคะ โดยชั่วโมงเรียนเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ 180 ชั่วโมงหรือ 12 สัปดาห์นะคะ ยกเว้นช่วง Winter นะคะ จะอยู่ที่ 150 ชั่วโมงนะคะ ถึงหรือ 10 สัปดาห์ เนื่องจากว่าติดช่วงวันหยุดยาวตรุษจีนของไต้หวันค่ะ คือช่วงเวลาก็เลยจะน้อยกว่าในเทอมอื่นๆนะคะสำหรับทุนการศึกษาที่สามารถยื่นสมัครได้นะคะ ก็จะมีทุน HES นะคะ แล้วก็ทุนของ Chinese Language Center เองค่ะ ซึ่งการสมัครนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดการจัดเตรียมเอกสารนะคะ ได้ที่เว็บไซต์ของทางสำนักงานของทาง Chinese Language Center เลยนะคะ แล้วก็การสมัครเนี่ยจะเป็นรูปแบบออนไลน์นะคะค่ะและภาพนี้นะคะก็จะเป็นภาพบรรยากาศห้องสมุด หนังอันล่าสุดของ NCCU นะคะ หรือว่าห้องสมุดตาเฉียนนะคะ ซึ่งได้รับการมีการออกแบบที่สวยงาม แล้วก็มีความทันสมัย ซึ่งจะตั้งอยู่ใกล้กับวิวธรรมชาติเลยนะคะ ซึ่งภายในห้องสมุดเนี่ยก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันให้กับนักศึกษาเลยนะคะ ก็จะมีแบบห้อง meeting room นะคะ มีโซนดูหนังด้วยนะคะ แล้วก็จะมีโซนที่เล่นเกม VR ด้วยนะคะ ก็จะมีส่วนอื่นๆอีกค่ะและอันนี้จะเป็นภาพบรรยากาศบางส่วนของ NCCU นะคะ ซึ่งใน NCCU เนี่ยก็จะมีรถ shuttle bus ให้บริการนักศึกษาด้วยนะคะ ค่าขึ้นรถก็ประมาณ 2 หยวนนะคะ หรือว่าใช้เป็นบัตรEasy Card นะคะ ติดได้นะคะค่ะและใครนะคะที่ชื่นชอบการออกกำลังกาย NCCU ก็มีสถานที่ออกกำลังกายที่หลากหลายให้กับนักศึกษานะคะ ก็จะมีทั้งลู่วิ่ง มีฟิตเนสนะคะ มีสระว่ายน้ำ มีคอร์ตแบด คอร์ตเทนนิสนะคะ แล้วก็มีสนามฟุตซอลด้วย แล้วก็ยังมีอื่นๆอีกนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของคณะกันบ้างดีกว่านะคะ ปัจจุบันเนี่ยคณะNCCU มีทั้งหมด 12 คณะด้วยกันนะคะ จะมีของคณะศึกษาศาสตร์นะคะ ภาษาต่างประเทศ วิทยาศาสตร์ กฎหมาย ศิลปศาสตร์นะคะ นิเทศศาสตร์แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ วิทยาลัยนานาชาตินวัตกรรม คณะพาณิชยศาสตร์ สังคมศาสตร์ วิทยาการสารสนเทศ แล้วก็สาขาสุดท้ายคือจะเป็นสาขาที่เพิ่งเปิดใหม่เมื่อไม่นานมานี้เองเลยนะคะ คือคณะการธนาคารและการเงินค่ะแต่เนื่องจากว่าเพิ่งเป็นคณะเปิดใหม่นะคะ ทางคณะเนี่ยอยู่ระหว่างการดำเนินการจัดทำเว็บไซต์นะคะ เดี๋ยวถ้าหากทางคณะจัดทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวทางสำนักงานจะนำมาประชาสัมพันธ์ให้กับทุกคนนะคะ ที่ผ่านทางเว็บไซต์ของทางสำนักงาน แล้วก็ผ่านทาง Facebook แล้วก็ Instagram ของทางสำนักงานนะคะ สามารถที่จะมาติดตามข่าวสารได้นะคะ ค่ะแล้วถัดมานะคะจะเป็นปัจจุบัน NCCU นะคะก็เปิดหลักสูตรภาคภาษาอังกฤษทั้งหมด 7 หลักสูตรด้วยกันนะคะ โดยแบ่งเป็นหลักสูตรปริญญาตรี 1 หลักสูตรนะคะ ปริญญาโท 5 หลักสูตร แล้วก็ปริญญาเอก 1 หลักสูตรนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มจากระดับปริญญาโทก่อนนะคะ ปริญญาโทก็จะมีสาขา IMIX นะคะ หรือสาขาด้านการสื่อสาร แล้วก็จะถัดมาจะเป็นสาขา IMPIS นะคะ หรือสาขาด้านเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศค่ะ แล้วถัดมาก็จะเป็น IMAS นะคะ ก็จะเกี่ยวกับด้านเอเชียแปซิฟิกศึกษา แล้วก็ IMED เนี่ยจะเป็นด้านเศรษฐศาสตร์ประยุกต์นะคะ แล้วก็อีกสาขาหนึ่งจะเป็น IMBA นะคะ หรือด้านบริหารธุรกิจนั่นเองค่ะสำหรับปริญญาเอกนะคะ ก็จะมีสาขา IDAS นะคะ ก็คือจะเกี่ยวกับด้านเอเชียแปซิฟิกศึกษานะคะ และในระดับปริญญาตรีนะคะ ก็จะเป็นวิทยาลัยนานาชาตินวัตกรรมนะคะ ซึ่งสาขานี้เนี่ยเปิดเมื่อปี 2018 นะคะ โดยเนื้อหาหลักสูตรจะเกี่ยวกับด้านโลกาภิวัตน์การปกครองแบบประชาธิปไตยนะคะ แล้วก็จะมี เกี่ยวกับด้านกลุ่มสังคมอาเซียนและการพัฒนาที่ยั่งยืน การจัดการเทคโนโลยีและนวัตกรรมระดับโลกค่ะ ค่ะสำหรับทุนการศึกษาของ NCCU นะคะ หลักๆก็จะมี New International Student Scholarship นะคะ New Incoming Student Scholarship Pilot Plan นะคะ แล้วก็ New International Student Tuition Waiver นะคะ ซึ่ง 3 ตัวนี้เนี่ยจะเป็นทุนที่นักศึกษาผู้สมัครเนี่ยไม่ต้องยื่นสมัครด้วยตนเองนะคะ ก็คือหลังจากที่ผู้สมัครเนี่ยยื่นสมัครเรียนกับทาง NCCU แล้ว หลังจากเอกสารของเราเนี่ยผ่านการคัดเลือกแล้วอะค่ะ ทางสาขาที่เรายื่นสมัครไป เขาจะพิจารณายื่นสมัครทุนทั้งหมดนี้ให้อีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็จะทราบผลว่าเราได้ทุนตัวไหนเนี่ยวันที่ทางมหาวิทยาลัยประกาศรายชื่อผู้ผ่านการคัดเลือกค่ะวันเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็ตัวถัดมานะคะจะเป็นตัว Academic Excellence Scholarship ตัวนี้เนี่ยจะเป็นหรือทุนผลการเรียนดีนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะต้องเข้าไปเรียนก่อนอย่างน้อย1เทอมนะคะ แล้วค่อยนำคะแนนเทอมนั้นเนี่ยมายื่นสมัครทุนตัวนี้ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็ยังจะมีทุนของทางสาขาเองนะคะ อย่างเช่นทุนของสาขา ICI นะคะ หรือวิทยาลัยนวัตกรรมนานาชาตินะคะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นทุนของ iProgram Scholarship ค่ะแล้วสำหรับในเรื่องของระยะเวลาการสมัครเรียนกับ NCCU นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย NCCU เปิดรับสมัครเป็น 2 รอบด้วยกันนะคะ โดยรอบที่1เนี่ยจะเปิดช่วงเดือนกันยายน แล้วก็จะประกาศผลช่วงเดือนธันวาคมหรือต้นมกรานะคะ ส่วนรอบที่2เนี่ยจะเปิดรับสมัครช่วงเดือนกุมภาพันธ์ แล้วก็ประกาศผลช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะสองรอบนี้นะคะ แตกต่างกันยังไง รอบที่1อะค่ะ ก็คือจะเปิดรับสมัครเฉพาะบางสาขาวิชาเท่านั้น ฉะนั้นผู้สมัครค่ะจะต้องศึกษาจากระเบียบการสมัครของ NCCU ในรอบที่ 1 ค่ะ ว่ามีสาขาไหนบ้างที่เปิดรับสมัครในรอบที่ 1 นะคะ ซึ่งในปีในส่วนรอบที่2เนี่ยจะเปิดรับสมัครทุกสาขาวิชาเลยนะคะ และในปีนี้เนี่ยรอบที่ 1 ก็จะระเบียบการของรับสมัครของรอบที่ 1 จะประกาศวันที่ 6 เดือนกันยายนนะคะ แล้วก็จะเปิดรับสมัครวันที่ 26 กันยายนนะคะ ถึงวันที่ 19 ตุลาคม แล้วก็จะประกาศผลวันที่ 2 เดือนธันวาคมค่ะค่ะตรงหน้านี้จะเป็นตารางประเมินค่าใช้จ่ายโดยประมาณนะคะ ซึ่งจะคิดเป็นต่อเทอมและโดยมีค่าเงินนะคะเป็น NTD นะคะ โดยในตารางเนี่ยจะแบ่งเป็นระดับปริญญาตรี แล้วก็ระดับปริญญาโท แล้วก็เอกนะคะ โดยแถวแรกเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับค่าเทอมนะคะ ของระดับปริญญาตรีจะอยู่ที่ประมาณ 49,000 ถึง 57,000 ระดับปริญญาโทจะอยู่ที่ประมาณ 56,000 ถึง 93,000 นะคะ โดยค่าหนังสือเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 8,000 แล้วก็ National Health Insurance อยู่ที่ 4,494 นะคะ แล้วก็ Student Insurance Plan อยู่ที่ 198 สำหรับใครนะคะที่พักอยู่หอในในระดับปริญญาตรีเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 9,000 ถึง 22,000 โดยมีค่ามัดจำอยู่ที่ 1,000 นะคะสำหรับปโทและปเอกเนี่ยจะอยู่ที่ 12,000 ถึง 33,000 มีค่ามัดจำอยู่ที่ 1,000 ค่ะ และถ้าสำหรับใครเนี่ยเนื่องจากว่า NCCU ไม่ได้บังคับว่าทุกคนจะต้องพักอยู่หอใน คือถ้าสมมติประสงค์อยากจะพักหอนอกก็สามารถที่จะพักหอนอกก็ได้นะคะ ซึ่งค่าใช้จ่ายที่ประมาณมาให้นะคะ อยู่ที่ประมาณ 45,000 ค่ะ แล้วส่วนค่าครองชีพนะคะ อยู่ที่ 36,000 ตัวนี้จะขึ้นอยู่กับรายบุคคลนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ จะเป็นเหมือนค่าเบ็ดเตล็ดค่ะ อยู่ที่ประมาณ 10,000 ค่ะ ค่ะและหน้านี้นะคะจะขอแนะนำคู่มือการสมัครเรียนค่ะ ซึ่งทางสำนักงาน NCCU ประจำประเทศไทยนะคะ ก็ได้จัดทำสรุปคู่มือการสมัครมาให้นะคะ ซึ่งจะเป็นคู่มือการสมัครเรียนของหลักสูตรภาคภาษาอังกฤษ แล้วก็หลักสูตร 2 ภาษาในระดับปริญญาตรีนะคะ ก็คือสาขา Business Administration นะคะ ซึ่งรายละเอียดในคู่มือนะคะ ก็จะมีเกี่ยวกับอย่างเช่น วิธีการเตรียมตัวการสมัครนะคะรายละเอียดหลักสูตรสาขานั้นๆ แล้วก็วิธีการสมัครเรียน รายละเอียดทุนการศึกษา และทางสำนักงานก็ยังได้แนบลิงก์ที่เกี่ยวข้องกับแต่ละสาขา แล้วก็ที่ มีประโยชน์ไว้ใน คู่มือหมดแล้ว ก็ลองสามารถที่จะไปดาวน์โหลดได้ในเว็บไซต์ของทางสำนักงาน หรือว่าเราสแกน QR code ตัวนี้ได้เพื่อไปดาวน์โหลดคู่มือการสมัครเรียนได้ค่ะ ค่ะแล้วก็หากใครนะคะที่ต้องการติดตามข้อมูลข่าวสาร หรือต้องการสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับ NCCU ก็ตอนนี้นะคะสำนักงาน NCCU ก็มีทั้งทางเพจ Facebook นะคะ สามารถที่จะไป search โดยการ @nccu.th นะคะ หรือว่าถ้าใครที่เล่น Instagram ก็สามารถที่จะ search nccu.th ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็สามารถที่จะสอบถามข้อมูลมาได้ทั้งสองช่องทางนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีโทรศัพท์ที่โทรเข้ามาได้ หรือมาที่ออฟฟิศก็ได้นะคะ ค่ะแล้วนี้จะเป็นหน้าตาเว็บไซต์สำนักงานของ NCCU นะคะ ซึ่งทางสำนักงานเนี่ยก็ได้สรุปข้อมูลสำคัญสำคัญที่เชื่อว่าเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่กำลังเตรียมตัวสมัครเรียนกับ NCCU ไว้ที่หน้าเว็บไซต์หมดแล้วนะคะ ซึ่งก็อย่างเช่นจะมีข้อมูลของถ้าสมมติต้องการที่จะดูข้อมูลการสมัครเรียนนะคะ ก็สามารถที่จะไปที่เมนูการรับสมัครได้เพื่อไปดาวน์โหลดระเบียบการสมัครเรียนนะคะ เพื่อไปศึกษากฎเกณฑ์ในการรับสมัครนะคะ ว่าต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ ต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง แล้วก็มีค่าใช้จ่ายในการสมัครเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือสามารถที่จะไปดาวน์โหลดได้ แล้วก็จะมีรายละเอียดทุนการศึกษาที่ทางสำนักงานได้สรุปเป็นอย่างละเอียด แล้วก็มีเป็นตารางสรุปเป็นตารางให้เพื่อให้ผู้ที่มาศึกษาข้อมูลเนี่ยสามารถเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นค่ะ อันนี้จะเป็นทางสำนักงานก็ได้รวบรวมเพื่อให้ง่ายต่อการเข้าถึงเว็บไซต์ต่างๆของ NCCU ที่อย่างเช่นหน่วยงาน OIC Chinese Language Center นะคะ ทางสำนักงานก็ได้จัดทำเป็น QR code เพื่อให้ดาวน์โหลดได้ง่าย ให้สแกนเข้าไปให้ถึงได้ง่ายขึ้นค่ะ ค่ะก็ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวต่อไปขอ อนุญาตเปิดเป็นวิดีโอแนะนำมหาวิทยาลัยสั้น ๆ นะคะ ประมาณ 4 นาทีให้กับทุกท่านได้รับชมค่ะ
National Chengchi University is located on a lush, spacious campus in the hills outside of Taipei, Taiwan. Currently, more than 3,000 international students from over 70 countries call NCCU home. National Chengchi University molds talent and leadership, creating a force for positive change throughout Taiwan and the world. National Chengchi University provides a comprehensive learning and research environment. College of Liberal Arts, College of Science, College of Communication, College of Foreign Languages and Literature, College of Commerce, College of Social Sciences, College of Law, College of International Affairs, College of Education, International College of Innovation, 10 university-level research centers, 7 international degree programs, and Chinese Language Center.
National Chengchi University actively engages in international exchanges and partnerships, enhancing students' professional expertise and drawing ever-increasing numbers of students from around the world.
I really like to do sports. I especially like to the morning just get up and go jogging around the campus. Even if it's very close to the nature, it's still very convenient to travel to all the busy areas because we get like a lot of bus here at NCCU. Or you can also take the subway to go everywhere in Taipei. Actually, it provides a really user-friendly campus for international students. And that's also a very beautiful place, very close to nature. I mean, in Asia, it's very a plus.
And in NCCU, they got more than 200 clubs that foreign students can take part in. They have several clubs to carry about the international students. And those clubs, they organize several activities. And I think that helps me to get familiar more and more with the Taiwanese culture and to get more involved in the Taiwanese society.
I think becoming an NCCU student, you can take advantage of a dual degree program. Actually, the department encouraged you to do so. And my professor also told me that NCCU looking for different background students because they will say many students from different backgrounds would contribute to better and more interesting class discussion.
I think that NCCU faculty members, professors did a really good job to help me get adapt to a new environment and being a great part in helping you realize what you really like and try as much as you can.
Promising students from all over the world are welcome to NCCU to develop your Chinese and to know the Taiwan's people and culture in person. Sincerely hope all the students from NCCU will take advantage to fulfill your potentials and make great contributions to your societies, countries, and the globe as a whole.
ค่ะก็ของ NCCU ก็ขอขอบคุณค่ะ
โอเคครับผมโอ้สนุกมากเลยทีเดียวครับผมเนาะเป็นอีกหนึ่งมหาลัยครับที่แบบจัดข้อมูลมาเต็มแน่นเยียดเลยทีเดียวแล้วก็แบบมีภาษาไทยให้กับน้องๆนะครับนักเรียนคนไทยเนี่ยได้ดูกันนะครับผมตะกี้ได้ดูวิดีโอเนี่ย ได้รู้จักนักศึกษาเป็นนักศึกษาที่จบไปแล้วด้วยนะครับอยู่ในนั้นใช่ไหมเอ่ยนะครับน้องจูนใช่ไหมเอ่ย
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับผม ได้ครับผมณตอนนี้ที่มหาวิทยาลัยเนี่ยมีนักศึกษาไทยอยู่ประมาณกี่คนแล้วครับผม
โอ้จริงๆตอนนี้ก็คือกระจายไปอยู่หลายๆสาขาหลายๆสาขาก็จะมีโซนฝั่งที่เป็นโซน
น่าจะ
international student ก็จะเขาเรียกว่าโซนฝั่งโปรแกรมที่เป็นอินเตอร์ค่ะก็จะเยอะหน่อย
อินเตอร์
ใช่ภาษาอังกฤษใช่ก็จะเยอะนิดนึงก็ประมาณตีไว้สัก40ถึงมา30ประมาณนั้น
อืม ใช่ ใช่เพราะว่ามหาลัยนี้
30ถึง 40เพราะว่าในแต่ละปีนะคะเพราะว่าจะมีปอตรีด้วยปอโทด้วยแล้วก็มีปอเอกด้วยนะคะ
ใช่เพราะเจิ้งจื้อเนี่ยส่วนใหญ่นักเรียนไทยก็รู้จักกันอยู่แล้วเนาะก็มีแบบรุ่นพี่บอกรุ่นน้องไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยใช่ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ครับผมแล้วปีนี้มีนักศึกษามีนักเรียนไทยสมัครเข้าไปกันเยอะไหมครับผม
ก็ค่อนข้างเยอะค่ะก็ค่อนข้างเยอะ ก็ประมาณ100กว่า
ใช่เป็นอีกหนึ่งมหาวิทยาลัยนะที่พี่โทนี่แนะนำเพราะเนื่องจากว่ามีแบบมีศิษย์เก่าเยอะเนาะสามารถที่จะแบบศึกษาหาข้อมูลได้อย่างง่ายดายอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับผม แล้วตอนนี้มีทุนอะไรเพิ่มเติมไหมอยากจะเน้นย้ำอีกครั้งนะครับผมทุนตัวไหนที่อยากจะให้น้องน้องนักเรียนไทยเนี่ยที่ได้เตรียมตัวหรือว่าได้แบบสมัครกันครับผม
คือทุนของทาง NCCU อะค่ะก็คือการสมัครเนี่ยมันจะคือทางมหาวิทยาลัยเขาจะพิจารณาจากเอกสารที่น้องเขายื่นสมัครเลยฉะนั้นน้องไม่ต้องยื่นสมัครแยกค่ะก็คือท่านน้องแค่ทำเอกสารให้เอกสารการสมัครเรียนให้ดีในทุกตัวไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่น
อืม ชุดเดียว
study plan พวกbiograph SOP ต่างๆการเขียนแล้วก็คะแนนต่างๆเพราะว่าเขาพิจารณาทั้งหมดเลย นั่นคือถ้าอย่างเช่นถ้าสมมติน้องหลักสมัครในหลักสูตรถ้าเป็นที่เป็นภาษาอังกฤษค่ะก็คือจะต้องอย่างเช่นคะแนนภาษาอังกฤษเขาก็จะพิจารณา นะคะแล้วก็พวกการเขียน study plan ต่างๆแต่ว่าถ้าน้องสมัครในหลักสูตรที่เป็นภาษาจีนค่ะอันนั้นก็คือจะเป็นคะแนนภาษาจีนที่ต้องใช้ยื่นสมัครฉะนั้นก็คืออาจจะต้องทำให้ดีในส่วนนี้ก่อนแล้วหลังจากนั้นน้องเขาทางสาขาเขาจะยื่นพิจารณาให้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เอกสารผ่านการคัดเลือกค่ะ
ก็คือสรุปแล้วทุกเอกสารนะครับเตรียมตัวให้ดีใช่ไหมเอ่ยเตรียมตัวให้ดีทำทุกอย่างให้ครบแล้วก็คะแนนต่างๆให้พร้อมอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็สามารถยื่นเข้ามาเป็นแบบเป็นแพ็กเกจชุดเดียวแล้วเดี๋ยวทางมหาลัยเนี่ยจะพิจารณาให้เองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ใช่ ใช่ค่ะ ต้องค่ะถูกต้องค่ะแล้วก็จะทราบในวันเดียวกันกับที่ทางมหาลัยประกาศรายชื่อผู้ผ่านการคัดเลือกเลย
เดี๋ยวก่อนครับ ขออนุญาตแอบถามครับโอกาสจะได้ทุนมากหรือน้อยแค่ไหนครับตอนเนี้ยเนื่องจากมหาลัยน่าจะมีคนสมัครเยอะมากเลยทีเดียวอัตราการแข่งขันน่าจะสูง
ก็จริงๆเด็กไทยก็มีได้หลายคนนะคะที่ได้ทุนของมหาวิทยาลัยเพราะว่ามันก็มีบางตัวที่เป็นโควต้าก็เยอะอยู่ก็จะมีบางตัวที่โควต้าเยอะเขาก็จะกระจายให้ค่อนข้างจะทั่วถึงค่ะ
อ่า
มันก็มีเด็กไทยหลายคนได้
ก็ ดังนั้นเจ้าหน้าที่การันตีว่าส่วนใหญ่ก็คือน่าจะได้เนาะถ้าเกิดไม่ขาดตกบกพร่องอะไรใช่ไหมเอ่ย
ค่ะก็พยายามทำให้เต็มที่แล้วกันค่ะ <laughs> ต้องพยายามให้ทำเต็มที่
คือเดี๋ยวพี่โทนี่มองว่าเดี๋ยวกระแสที่เด็กไทยจะไปเรียนต่อต่างประเทศนะโดยเฉพาะไต้หวันเนี่ยน่าจะมาแรงมากเลยทีเดียวเนาะแล้วก็แบบตอนนี้คือน้องๆหลายๆคนน่าตอนนี้น่าจะแบบรอแล้วล่ะนะครับรอช้อปปิ้งดูแต่ละมหาวิทยาลัยว่าเป็นยังไงอย่างเงี้ยหลายคนน่าจะเตรียมตัวดังนั้นนะ NCCU เนี่ยน่าจะต้องแบบโอ้โหนะครับมีใบสมัครเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
ขอให้แบบปีนี้เยอะๆค่ะปีนี้สมัครกันเยอะ
ครับผม ตรงออฟฟิศที่ไทยนี่อยู่ที่กรุงเทพหรือเปล่าครับ
ๆอยู่ที่กรุงเทพค่ะอยู่ตรงสมาคมจงหัวแห่งประเทศไทยค่ะอยู่ตรงถนนพระราม4
อ๋อใกล้ๆกันนะครับดังนั้นเนี่ยคือถ้าเกิดน้องๆคนไหนสนใจอยากที่จะได้ข้อมูลแบบเชิงลึกเพิ่มเติมเงี้ยก็สามารถเข้าไปติดต่อได้ไหมเอ่ย
ได้เลยค่ะได้ตลอดด้วยสามารถที่จะนัดเข้ามาก่อนก็ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวจะนัดเวลาเดี๋ยวจะเตรียมเอกสารล่วงหน้าไว้ให้เลย ว่าอยากสอบถามข้อมูลด้านไหน
อืม ได้เลยครับผมโอ้ตะกี้นั่งดูข้อมูลเนี่ยนะครับมีหลายตัวเลยทีเดียวครับตอนนี้ตะเกียบมันจะมีอันหนึ่งเนาะที่ พี่นี่อยากจะแนะนำพี่ทำ screenshot ไว้แล้วล่ะในเรื่องของคู่มือการสมัครเรียนนะดีมากเลยครับผมเนาะมีแบบเป็นคู่มือเนี่ยต่างๆแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวดาวน์โหลด
ค่ะ
ตัวเป็นคู่มือมาด้วยเนาะยังไงก็ตามก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวพี่จะช่วยประชาสัมพันธ์ให้นะครับ
ค่ะใช่ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะพี่โทนี่
โอเคครับก่อนจากกันไปในวันนี้มีอะไรที่จะเน้นย้ำหรือมีอะไรอยากจะบอกน้องๆหรือเปล่านะครับขออนุญาตเชิญชวนได้เลยครับ
ค่ะก็เดี๋ยวปีนี้นะคะทาง NCCU ก็จะเปิดรับสมัครในรอบที่1นะคะเดี๋ยวสักครู่นะคะขอดูวันเวลาวันที่ก็คือปีนี้นะคะของ N ค่ะได้ก็คือในปีนี้นะคะ
ยังมีเวลาครับผม
NCCU เนี่ยจะโพสต์ระเบียบการรับสมัครในรอบที่1เนี่ยวันที่20วันที่6เดือนกันยายน วันที่6 เดือน
โอ้แสดงว่า
กันยายนใช่ค่ะระเบียบการรับสมัคร
กันยายนนี้ก็คือเปิดรับสมัครในรอบที่หนึ่งซึ่งเป็นในส่วนของเทอมไหนเทอมสปริง
ใช่ค่ะ ก็คือถ้าเป็นระดับปริญญาตรีก็คือจะเข้าเทอม fall ค่ะแต่ว่าถ้าระดับปริญญาตรีเข้าเทอม
เขาเอา
fall คือตรงเนี้ยคือต้องบอกว่า NCCU ในรอบที่1เนี่ยจะเปิดรับสมัครเฉพาะบางสาขาเท่านั้น
อ๋อโอเค
ฉะนั้นก็คือ เราจะต้องไปดูในระเบียบการก่อนค่ะว่ามีสาขาไหนที่เปิดบ้างแต่ถ้าในระดับปริญญาตรีค่ะก็คือจะเปิดเทอมพร้อมกันเลยคือเทอม
เปิดบ้าง
fall แต่ว่าจะมีบางสาขาเท่านั้นค่ะที่จะให้เข้าเทอมสปริงฉะนั้นคือต้องดูในระเบียบการเลย
เดี๋ยวก่อนครับก็คือวันที่6กันยานี้ก็คือถ้าเกิดน้องสมัครปุ๊บสมมติทุกอย่างพร้อมเนาะสำหรับท่าน อ่า
คือวันที่6กันยาเป็นโพสต์ระเบียบการสมัครค่ะ
เป็น อ๋อโอเค
เหมือนให้ ระเบียบการสมัครแต่ว่าจะเปิดรับสมัครในวันที่26กันยายน
อันนี้คือของ
26 ช่วงสิ้นเดือน รอบที่1
อ่าฮะ ได้ครับอัน
เพราะฉะนั้น ก็คือจะโพสต์เปิดรับสมัครวันที่26กันยายนถึงวันที่19ตุลาคมค่ะ อันนั้นคือจะเปิดรับสมัครทางออนไลน์
อืม
แต่แค่คือจะโพสต์ระเบียบการก่อนในวันที่ 6กันยายนช่วงต้นเดือนกันยาค่ะสามารถที่จะรอมาติดตามได้ที่หน้าเพจ
อืม
Facebook สำนักงานได้เลย
ได้ครับผมเดี๋ยว
ค่ะ
เดี๋ยว National University of Kaohsiung เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยแชร์สไลด์ได้ไหมครับเดี๋ยวน้องๆจะงงกัน Excuse me, National University of Kaohsiung, can you just turn off your presentation first?
ฮัลโหลโอเคอ่ะนะครับเดี๋ยวน้องจะงงกันเพราะตอนนี้เราคุยกับเจิ้งจื้ออยู่นะครับเนาะก็นะครับแสดงว่าเดี๋ยวก่อนนะวันที่6นี้ก็คือเป็นการเริ่มต้นในการประกาศแล้วกันเนาะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยไปดูข้อมูลได้เลยนะครับ
อ่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่
อันนี้ก็แอบตื่นเต้นแทนนะครับเพราะน้องๆหลายคนน่า
ใช่ค่ะ คือจริงๆ อ๋อพูดขอโทษค่ะพูดเลยค่ะ
ครับผมน้องๆหลายคนน่าจะตั้งหน้าตั้งตารออยู่แหละครับตะกี้เจ้าที่ว่าไงนะครับผม
อ๋อคือจริงๆน้องสามารถที่ตอนนี้ค่ะระหว่างเนี้ยก่อนที่จะเปิดนะคะสามารถที่จะไปใช้ดาวน์โหลดเอกสารของรอบปีที่แล้วก่อนได้เพื่อมาใช้อ้างอิงเพราะว่ามันจะได้ไม่กระชั้นชิดเกินไปเพื่อเตรียมข้อมูลล่วงเพื่อเตรียมเอกสารล่วงหน้าได้ค่ะเพราะว่าข้อมูลในระเบียบการเนี่ยแต่ละปีจะไม่ต่างกันมากฉะนั้นก็คือก่อนที่ไม่ต้องรอจนรับประกาศนะคะก็คือตอนนี้ไปดาวน์โหลดของรอบล่าสุดนะคะรอบเทอม
อืม
fall ที่ผ่านมาเมื่อต้นปีอะค่ะไปมาดูอ้างอิงเอกสารก่อนได้ค่ะฉะนั้นก็ จะ ทำให้มีเวลาเตรียมตัวมากขึ้น
เดี๋ยวครับ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ได้ครับไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวพี่สรุปเลยแล้วกันเนาะดังนั้นใครสนใจนะครับสำหรับ
ได้ค่ะ
NCCU เนี่ยก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าดูข้อมูลเขาได้เลยครับหรือนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราจะมีบูธออนไลน์เนี่ยที่ประจำให้อยู่นะครับน้องๆนักศึกษาคนไหนนักเรียนคนไหนที่สนใจหรือผู้ปกครองที่สนใจเนี่ยสามารถเข้าไปดูที่บูธได้เลยเนาะจะมีข้อมูลให้อยู่แล้วก็สามารถที่จะนัดคุยพูดคุยกับเจ้าหน้าที่คนสวยน่ารักอย่างนี้ได้ใช่ไหมครับซึ่งเดี๋ยวน่าจะมี
ค่ะ
Google Meet เนาะหรือมีการแบบ direct อีเมลเข้าไปหานะครับ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
โอเคครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับที่ให้เกียรติมา present ข้อมูลกับมหาลัยกันนะครับผมยังไงไว้โอกาสหน้าเราได้คุยกันใหม่นะครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ